บุมมี่สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะบุมจะมาแนะนำเกี่ยวกับเซรั่มลดสิวทุกการรีวิวไม่มีสปอนเซอร์ ซื้อจริงใช้จริงแล้วก็รีวิวแบบไม่อวยค่ะยี่ห้อที่ใช้ดีเหมาะสำหรับคนเป็นสิว ผิวบอบบาง ผิวแพ้ง่าย แล้วก็ผิวระคายเคืองง่าย ยี่ห้อที่จะมาแนะนำก็คือตัวของ La Roche-Posay Effaclar Serum ตัวนี้บอกเลยว่าใช้ดีมาก ที่เราเนี่ยเป็นสิวแล้วก็ใช้เซรั่มของ La Roche มาตลอด แค่ใช้ตัวเนี้ยไปแค่ 3 วันนี้คือรู้เรื่องเลย สิวอุดตันลดลง สิวเสี้ยนลดลง ใครที่มีเป็นสิวอักเสบบวมๆเป่งๆเนี่ยก็คือนางช่วยลดลงได้ สิวยุบลง และที่สำคัญใครที่มีแบบพวกรอยแดง รอยดำที่เกิดจากการเป็นสิวแล้วก็ทิ้งรอยดำไว้ก็คือนางช่วยได้ค่ะ พอเราใช้ไป 1 อาทิตย์เนี่ย สิ่งที่เราสามารถสังเกตแล้วก็สัมผัสได้ก็คือว่าหน้าที่มันแบบลูบไปตรงไหนแล้วมันก็มีแต่แบบสิวอุดตันจับจมูกก็มีแต่แบบพวกสิวเสี้ยน พอใช้ไป 1 อาทิตย์แล้วเนี่ยก็คือหน้าเรียบเนียนขึ้น พวกสิวอุดตันเนี่ยลดลงอย่างเห็นได้ชัดส่วนผสมหลักๆของเขานะคะ ที่มีมาให้ก็คือมีของ LHA LHA ของเขาเนี่ยช่วยแบบสลายสิวอุดตัน แล้วก็ช่วยผลัดเซลล์ผิว Salicylic Acid ตัวนี้ก็จะช่วยในการลดการสะสมของพวกแบคทีเรียที่อยู่ข้างในชั้นผิว Glycolic Acid นะคะ ตัวนี้เป็นโมเลกุลที่แบบลดความรุนแรงของสิว ใครที่เป็นสิวอักเสบเนี่ยมันก็จะค่อยๆลดลง แล้วก็ตามด้วย Niacinamide นะคะ ตัวนี้จะช่วยให้คนที่แบบว่าผิวบอบบาง อันนี้ไม่ต้องกลัวเลยนะคะว่าแบบว่าจะระคายเคือง ผิวบอบบางหรือว่าผิวแพ้ง่ายใช้ได้ค่ะ ส่วนวิธีการใช้ของบูมนะคะ เจ้าตัว La Roche Effaclar Serum ตัวนี้บูมก็จะใช้เฉพาะก่อนนอนเท่านั้นนะคะ พอเราล้างหน้าเสร็จซับหน้าเสร็จเนี่ย อาจจะแบบว่าใช้เป็นสเปรย์มอยเจอไรเซอร์ลงก่อนหน้า พอหลังจากนั้นแล้วก็ใช้เซรั่มของ Effaclar Serum ตัวนี้นะคะ ไม่ต้องบีบเยอะมากนะคะ แบบพอบางๆ แตะให้ทั่วจุดแล้วก็ลูบให้ทั่วหน้านะคะ แล้วก็ตบๆๆให้มันซึมสู่ผิวแล้วก็ตามด้วยพวกครีมหรือว่าพวกมอยเจอไรเซอร์ได้เลยค่ะ บอกเลยนะว่าตัวนี้ทุกคนเชื่อว่าทุกคนที่เป็นสิวอะมีติดบ้านไว้เหมือนเป็นยาสามัญประจำบ้าน ถ้าใครสนใจนะคะอย่าลืมกดตะกร้าด้านล่างนี้ได้เลย การรีวิวเราเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะว่าจะมารีวิวอะไร อย่าลืมฝากติดตาม Subscribe กันด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊าย